ในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะคะ เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวนาขั้นบันได แล้วก็ไร่หมุนเวียนในพื้นที่สูงค่ะ Gen C Reporter เยาวชนบ้านกะเบอะดิน พาไปดูการเก็บเกี่ยวข้าวก่อนที่การเก็บเกี่ยวจะมีพิธีเรียกขวัญข้าว เพื่อให้กำลังใจชาวบ้าน แล้วก็เป็นการเคารพกับธรรมชาตินะคะ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
นี่คือวิถีชีวิตเรียบง่ายของพวกเราปกาเกอะญอ ภาพนาชาวบ้านที่สวยงามพร้อมเก็บเกี่ยวในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ ที่หมู่บ้านกะเบอะดิน อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ เริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวไร่หมุนเวียนและนาข้ามบันไดอย่างเป็นทางการแล้ว พวกเราชาติพันธุ์กะเหรี่ยงที่มีความเชื่อว่าข้าวถือเป็นความสำคัญอันดับแรกของชีวิตมนุษย์ ชาวบ้านหมู่บ้านกะเบอะดินส่วนใหญ่จึงมีอาชีพทำการเกษตรและปลูกข้าวปีละครั้ง มีพื้นที่ทำนา ทำสวน และทำไร่ ตามความเชื่อของเรามีวิธีการเรียกขวัญข้าว ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าอังโชทังเบอร์แล ซึ่งพวกเรามีความเชื่อในการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ อีกทั้งยังเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมตั้งแต่บรรพบุรุษของชาวกะเหรี่ยงที่ได้รับการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น
ชื่อนางสาวสุดารัตน์ พลทวิทย์ เป็นเยาวชนบ้านกระเบิดดิน ทำอาชีพเกษตรกร เช่น ปลูกข้าว ปลูกมะเขือเทศ ปลูกฟักทอง ปลูกกะหล่ำปลี พิธีกรรมนะคะเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของชาวกะเหรี่ยง และได้สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ เราก็เลยจะรักษาการทำพิธีกรรมต่างๆไว้ค่ะ
โดยพวกเราชาวบ้านจะมารวมตัวกันทำพิธีเรียกขวัญข้าว จะทำพิธีก่อนการเริ่มปลูก เริ่มเกี่ยวและเริ่มตีเสมอ ในทุกๆครั้งการทำพิธีนี้เรียกได้ว่ามีความเชื่อของคนปกาเกอะญอที่หวังว่าข้าวที่กำลังเติบโตหรือจะเกี่ยวจะตีนั้นจะได้รับผลผลิตในจำนวนมากและมีความอุดมสมบูรณ์
เป็นคนทำไร่ทำนา แต่ช่วงฤดูเกี่ยวก็จะมีพิธีเรียกขวัญข้าวในช่วงตีข้าวฟากข้าวอย่างนี้นะคะ เป็นพิธีที่เรานับถือตั้งแต่บรรพบุรุษสืบทอดต่อรุ่นหลัง ให้เราทำอะไรให้ได้ผลดี หรือว่าให้เราได้ประโยชน์มากขึ้นจากพืชผลของเรา
นี่คือวิถีชีวิตของพวกเราที่ยังพึ่งพาธรรมชาติในการดำรงชีวิต พวกเรายังคงมีความกังวลใจในโครงการขนาดใหญ่ เหมืองแร่ถ่านหินในพื้นที่ 184 ไร่ ซึ่งเป็นพื้นที่นาขั้นบันไดของชาวบ้านจำนวน 15 ครัวเรือน และนาลุ่มน้ำอีกรวมทั้งหมด 60 ครัวเรือน ที่จะได้รับผลกระทบจากโครงการนี้ พวกเราอาจจะต้องออกไปหางานทำออกนอกบ้าน รวมไปถึงวิถีชีวิต ความเชื่อและพิธีกรรมดั้งเดิมจะหายไปจากเดิม พรชิตา ฟ้าประทานภัยรายงาน